ผู้คนเหล่านี้เกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต พัด เด็กหนุ่มผู้มีความฝันจะเป็นนักเรียนจ่าทหาร ยิ้ม ผู้ฝันอยากจะมีอาชีพเป็นของตัวเอง มากับดิว สองพี่น้องหัวใจเกษตร ที่เรียนรู้ตามความรักในการเกษตรของเขา
อืมป่านนี้ละยังไม่ตื่นเลย เดี๋ยวก็สายกันพอดี ฮะตื่นได้แล้วลูก ลูกว่ามารอนานแล้วนะ อ่ะแม่ทำกับข้าวไว้ให้ เอาไปกินด้วยกันนะลูกนะ
ขอบคุณจ้ะแม่ ใช่แล้วนะเองอะ
อ้าวไปเรียนแล้วเหรอ
ใช่พี่ไปเรียนละ
เออ เฮ้ยดิวทำไมผักกับมะละกอเรามันเป็นอย่างเงี้ย
นั่นสิพี่ มันจะทันขายไหมเนี่ย อืม อืม ทุกอย่างที่อยากรู้ต้องไปที่ห้องสมุด ทุกอย่างที่อยากรู้ต้องไปที่ห้องสมุด ฮะ ทุกอย่างที่อยากรู้ต้องไปที่ห้องสมุด ทุกอย่างที่อยากรู้ต้องไปที่ห้องสมุด ทุกอย่างที่อยากรู้ต้องไปที่ห้องสมุด
อุ้ย หาหนังสืออะไรอยู่หรือเปล่าคะ
หนังสือเกษตรครับ
การะเกดเหรอคะละครใช่ไหมคะมีอยู่ค่ะ
ไม่ใช่ หนังสือเกษตรครับ
ลูกเกดเหรอคะวิธีการทำลูกเกดขนม
ไม่ไม่ไม่
ลูกเกดเดอะเฟสเมธานีใช่ไหมคะ
ไม่ การเกษตรครับการเกษตร
อ๋อการเกษตร
ครับ
มีอยู่ค่ะเดี๋ยวได้ได้เดี๋ยวพาไปหานะคะทางนี้เลย
แปลได้แล้วครับ
ฮัลโหล
กินข้าวยัง
กำลังรออยู่เนี่ย
เป็นอะไรทำไมหน้าหงอย
ไม่รู้ดิยิ่งทำไปก็ยิ่งรู้สึกไม่เป็นตัวเองเลยอะ
ๆพี่บอกแล้วไงว่าให้ออกพี่ดูแลหนูได้นะ
ไม่เอาอะยิ่งอยากมีอาชีพอยากมีรายได้เป็นของตัวเองอะ
แล้วหนูอยากจะทำอะไร
อ้าวยิ้ม พี่ฟุก กินข้าวครับ
ป้ายิ้มว่าอยากจะออกจากงานอะ
อ้าวจะออกทำไมอ่ะ
อยากเปิดร้านกาแฟ แต่ทำไม่เป็นอะ
นั่นดิ ไม่เป็นแล้วจะออกมาทำไม
อยากเป็นเจ้าของกิจการไม่อยากเป็นลูกน้องใครอะป้า
พี่อยากเปิดร้านกาแฟจริงดิ
จริง
ผมเห็นครูฤทธิ์เขาจะเปิดหลักสูตรร้านกาแฟนะ พี่ลองไปดูดิ ส่งงานครับครู
วางไว้เลยครับ ฮัลโหล สวัสดีครับพี่มีนา ผู้เรียนหลักสูตรการเปิดร้านกาแฟพร้อมที่จะเรียนแล้วนะครับ เขาสนใจกันมากๆเลย โอเคครับ ครับขอบคุณนะครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีนะคะทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเรียนนะคะ หลักสูตรการทำกาแฟนะคะ หรือธุรกิจเปิดร้านกาแฟนะคะ กับทางสกรของเรานะคะ ซึ่งธุรกิจการทำร้านกาแฟของเรานะคะ จะบอกว่าเป็นธุรกิจหนึ่งนะคะ ที่มีความนิยมมากในยุคสมัยนี้นะคะ
อุ้ย สำเร็จแล้ว
สอบติดแล้ว
ผมว่าสิ่งหนึ่งที่ผมทำได้ดีในการเป็นครูสกรคือการให้โอกาส โอกาสเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร ความรู้ คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตเราดำรงต่อไปได้ เขาได้เรียนในสิ่งที่เขาอยากเรียน เขาได้ทำอาชีพที่เขาเลือก ผมเองก็เคยได้รับโอกาสจากที่นี่ และผมภูมิใจ เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต